ที่พ่ออยากได้ใช่ไหมกล่องนี้ แม่นบ่ เอาบ่แม่นอีกแล้ว โอ้กล่องซุ่มแหม บ่มีลาบูบูเลย ขนมเยอะแยะเลย
แช่ตู้เย็น
ชนหน่อย ชนปีโป้หน่อย ฉลองกันหน่อย ฉลอง1 ล้านวิว ชนปีโป้ ชน เอาชนอีกหน่อย ชน เอามันหมดแล้วของมาดา เอาไปเลย พ่อไม่กินแล้ว ฉลองกัน เสียดนี่ยัง
สิแตก
มันที่แตกด้วยน่ะ เอา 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 มันสิแตก
ไปแอลไปซื้อด้วยน่ะ
โบพาไปซื้ออีกเด้ มันสิแตกไหม
นะ
เอา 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 ปูตีแค่เอา เอา เอา อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันสิแตก มีใครเห็นน้องมาดาไหม เอา เอา แอบมาทำอะไรเนี่ย แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม ป้ามาซักผ้ากับเปลี่ยน ป้า ป้าไปอาบน้ำ ป้า พ่อสิไปอาบน้ำให้ พอแล้ว พอแล้ว ป้า พอแล้ว สิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย ปวดท้อง
เป็นหยังคือปวดท้อง โอ้ย นี่แล้ว กินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ย ต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี้
อีหล่ากินบ่ได้ อิหยังก่อ ปวดขี้ โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่ บ่ได้กินซ้ำ กินแน่ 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 กินน้ำแน่ ให้พ่อกินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กิน เอา เหมือนแล้ว กระป๋องเปล่าตัวเนี่ย เออ เอาทีม บ่จงไว้ให้พ่อเลย
มันไม่ได้
เอาทีมแล้ว
ตังเอีย เอ้ย ตังเอีย
ของไผ ของพ่อ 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 เอากินน้ำแน่
เอาน้ำ เอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ย บ่กินแล้ว น้ำมีหยังบ่ มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ย บ่กิน ขี้เดียด
บ่ได้เหี่ยวนะ บ่มือ
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆเด้อ เอาเยอะๆเด้อ พอ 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 มันเหี่ย มันเหี่ย
มาดา มันเหี่ย
มันเหี่ยแล้ว ฮือ
มาดา
มันเหี่ย พอแล้ว พอแล้ว
กันไก่
อย่า มันเหี่ยแล้วนะ มันสิเหี่ยถิ่มหมด เอา อย่าเฮ็ด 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 ห้อย โอ้ย มันก็เหี่ยถิ่มหมดต้นแล้ว ไหน
เกลือ
ให้พ่อกินเหรอ
ใช่ กินด้วยกัน
กินด้วยกัน กินด้วยกัน เอา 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 มันสิขาด มันสิขาด อย่าเฮ็ด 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 มันสิขาด อย่าเฮ็ด เอานั่น ขาดแล้ว บอกว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด มันขาดแล้ว เอา บ่กินแล้ว เออ ขาดจนได้ เอา น้องมาดาทำอะไร
เอา จุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี